กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมคอหวยพารวยชาแนลนะครับแนวทางในการเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 16 ตุลา65 นะครับเลขมงคลนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเลขมงคลนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม หลักร้อยนะครับหลักร้อยให้หลัก 9 หลัก 10 ให้หลัก 7 หลักหน่วยให้หลัก 0 จับคู่นะครับท่านผู้ชม3ตัวนะครับ097 096 270 276 3ตัวอีกรอบนะครับท่านผู้ชม097 096 270 276 2ตัวนะครับ90 92 93 98 99 79 72 73 78 79นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขมงคลนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 16 ตุลา65นะครับ หวยหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์จากถ้ำหลีเจียงนะครับ หลวงปู่ให้ลูกหลานเอาไปรวยเด้อนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชมหวยหลวงปู่นะครับให้หลัก3หลัก9นะครับให้หลัก3หลัก9นะครับ เด่นนะครับ1 3 6 3 1 3 6 3 1 3 6 3ลองนะครับ3 9 6 9 3 9 6 9 3 9 6 9นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหลวงปู่ให้ลูกหลานเอาไปรวยกันเดินนะครับผิดถูกขอไปนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 16 ตุลา65 นะครับ บนล่างนะครับเหนือเมฆนีออนนะครับ บนล่างนะครับเหนือเมฆนีออนนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม หลักร้อยนะครับหลักร้อยให้หลัก 9 หลัก 10 ให้หลัก 0 หลักหน่วยให้หลัก 1 นะครับจับคู่หลักร้อยนะครับท่านผู้ชม 94 93 92 94 93 92 หลัก 10 นะครับ 04 03 02 04 03 02 หลักหน่วยนะครับ14 13 12 14 13 12 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเหนือเมฆนีออนนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดนี้โชคดีมีโชคกราบสวัสดีครับ